กรณีกบฏผีบุญนั้นทางเราก็เล่ากันมาเยอะแล้วนะครับและที่จะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผีบุญอีกเช่นเคย แต่ที่แตกต่างก็คือเขาผู้นี้เป็นผีบุญที่ปรากฏในยุคกึ่งพุทธกาลซึ่งเป็นปีที่ชาวพุทธเชื่อกันว่าเป็นรอยต่อของยุคต้นศาสนาของพระศรีอานทำให้ความเชื่อดังกล่าวนั้นสอดคล้องกับอุดมการณ์ของผู้มีบุญ แม้ว่าในยุคสมัยพ.ศ. สองพันห้าร้อย นั้นอีสานได้เจริญพัฒนามากแล้วก็ตามแต่ในชนบทยังมีความเชื่อเรื่องผู้มีบุญปรากฏทั่วไป ดังเช่นกรณีของนายศิลา วงศ์สินซึ่งเป็นเหตุการณ์กบฏผีบุญคนสุดท้ายที่ถูกปราบปรามจากรัฐโดยที่นับนับกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันต่อเลยครับ นายศิลา วงศ์สินหรือลาดละครในข้อมูลระบุว่าเป็นชาวจังหวัดสกลนครหรือจังหวัดอุดรธานีเรียนธรรมและไสยศาสตร์แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อุบลราชธานีรับเข้าส่งรักษาไข้จนมีลูกศิษย์และคนเลื่อมใสมากมายต่อมาได้รักษานางประกายแก้วซึ่งอยู่บ้านแก้งไก่เขี่ยอำเภอพิบูลมังสาหารจนหายและได้แต่งงานกันกับนางประกายแก้วข้อมูลระบุว่านายศิลานี้เป็นคนอายุห้าสิบเศษส่วนเมียนั้นอายุเพียงยี่สิบปีที่พ่อและแม่ยกให้นายศิลาก็เพราะว่าได้รักษาให้เธอหายจากโรคที่เป็นอยู่ ตามข้อมูลส่วนใหญ่กล่าวตรงกันว่านายศิลานั้นนะครับอ้างตัวว่าเป็นพระศรีอาน แต่นายมีปัทมาสานุศิษย์คนสำคัญอ้างว่านายศิลาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นพระศรีหาเหตุมาแก้ปัญหาในชาตินี้ชาติหน้าจึงจะเป็นพระศรีอานและกล่าวว่าตายวันนี้เกิดพรุ่งนี้เพียงยี่สิบปีก็เผยแพร่ศาสนาได้อีกนอกจากจะอ้างตัวเป็นพระศรีอานแล้วในช่วงท้ายของเหตุการณ์นายศิลายังอ้างตัวว่าเป็นรัชกาลที่ห้าอีกด้วย ทั้งยังกล่าวว่าคนที่เชื่อถือเขาจะไม่ลำบาก ต่อมานายศิลาได้ชักชวนชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีเช่นที่บ้านดอนกลางอำเภอวารินชำราบรวมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวหรือกลางคนให้ไปตั้งบ้านใหม่ที่หมู่บ้านละหอกมะขามป้อมปัจจุบันชื่อหมู่บ้านใหม่ไทยเจริญแห่งจังหวัดนครราชสีมาซึ่งขณะนั้นเป็นหมู่บ้านป่าอยู่ห่างจากตัวอำเภอยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรโดยนายศิลาอ้างกับพรรคพวกว่าเพราะที่ใหม่นี้คือเมืองปางเวนอยู่แล้วจะใช้เวรกรรมให้หมดไปเมื่อมาถึงนายศิลาและพรรคพวกก็ถางป่าตัดไม้ไผ่มาปลูกกระท่อมโดยมีกระท่อมของนายศิลาอยู่ตรงกลางส่วนกระท่อมของพรรคพวกนั้นล้อมรอบนายศิลากับพวกไม่ยอมจดทะเบียนสำมะโนครัวกับผู้ใหญ่บ้านแข็งข้อตั้งคุ้มของตนอยู่โดยอิสระ การมาของคนเหล่านี้นายสงวนอินคำผู้ใหญ่บ้านได้สอบถามคณะที่มาถึงได้ความว่าพากันอพยพจากจังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาหาที่ทำกินโดยอ้างว่ารัฐได้จัดให้หมู่บ้านนี้เป็นที่จับจองทำกินโดยผู้ใหญ่บ้านก็งงเพราะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากทางการได้แต่เก็บความสงสัยไว้และเฝ้าสังเกตพฤติการของคนเหล่านี้แล้วคนร้อยกว่าชีวิตก็จับจองสร้างบ้านเรือนพร้อมกับจ้างชาวบ้านแถวนั้นให้ค่าแรงสูงกว่าปกติใช้เงินซื้อข้าวของมากผิดปกตินอกจากนี้ทางเข้าหมู่บ้านบริเวณคุ้มที่นายศิลาสร้างใหม่ยังมียามถือปืนเฝ้าเหมือนกับค่ายทหาร เมื่ออาคารสถานที่พร้อมแล้วนายศิลาก็ประกาศตนเองว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิดสามารถรักษาโรคได้สารพัดใครเป็นโรคอะไรไปหาหมอไม่หายถ้าไม่อยากตายไปจากโลกนี้ก็มาอ่อนน้อมและทำตามที่นายศิลาบอก เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปเท่านั้นประชาชนก็แห่ไปหาเพื่อที่จะมาพบกับท่านผู้มีบุญขอให้ผู้มีบุญดลบันดาลให้มีโชคลาภและแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ของนายศิลาได้ตระเวนสรรเสริญความวิเศษของนายศิลาด้วยกลอนลำทำให้นายศิลานะครับเข้าไปยืนอยู่ในดวงใจของชาวบ้านจำนวนมากขณะที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้อยากได้อะไรเพียงแต่เอ่ยเปรยๆก็จะมีคนเอามาให้ด้วยความเต็มใจโดยหวังแค่บุญบารมีที่นายศิลาจะได้เผื่อแผ่ให้ชีวิตพวกเขามีความสุขในตอนกลางวันจะมีการทำพิธีโดยนั่งหลับตาทำสมาธิพนมมือท่องคำว่าพุทโธเร็วๆต่อกันไปทั้งวันส่วนนายศิลาและนางประกายแก้วจะนั่งเป็นประธาน ถ้าคนไหนว่าไม่ได้จะถูกนายศิลาเอาหวายเคาะหัวส่วนสมาชิกอีกพวกหนึ่งจะไปปลูกผักเช่นฟักทองแตงพริกมะเขือหรือหาของป่าแบบรวมหมู่เนื่องจากพวกนายศิลาอพยพมาอยู่ใหม่จึงต้องซื้อข้าวกินปรากฏว่ามีเงินจับจ่ายใช้สอยสะดวกเพราะนายศิลาให้ชาวบ้านสานุศิษย์ที่มีทรัพย์สินขายนาและโรงสีที่อุบลแล้วก็นำเงินมาให้เขาเขาจะแบ่งปันให้เสมอกันทุกคน พอตกตอนเย็นนายศิลาก็จะพาพรรคพวกโดยเฉพาะพวกผู้หญิงไปเก็บดอกไม้คือดอกยอป่ามาร้อยทำเป็นขันห้าขันแปดแล้วก็มาประชุมร่วมกันตอนกลางคืนจะจุดเทียนสว่างไสวเพื่อที่จะบูชาเทวรูปที่ขุดได้มาจากปราสาทโบราณทุกวันขึ้นและแรมแปดค่ำและสิบห้าค่ำจะมีพิธีเปลี่ยนคู่คือชายและหญิงจะจับคู่กันถ้าผู้ชายสนใจผู้หญิงคนไหนก็ให้เอาผ้าไปคล้องคอและก็ได้ไปจนถึงครบรอบใหม่อีกเจ็ดวันต่อมาค่อยมาเปลี่ยนคู่อีกแต่หญิงสาวทุกคนนะครับก่อนจะมีคู่ต้องไปหลับนอนกับนายศิลาครั้งแรกก่อนเพื่อเป็นพิธีการล้างบาปซึ่งก็ไม่มีหญิงคนใดรังเกียจต่างก็เรียกนายศิลาว่าเป็นพ่อทั้งสิ้น จนต่อมานายศิลาก็ถูกทางการเข้าตรวจสอบ ข้อมูลในเรื่องสาเหตุที่นายอำเภอเข้ามาสอบสวนนายศิลานี้ยังขัดกันอยู่นะครับ เช่น ข้อมูลบางแห่งก็ระบุว่านายศิลาได้ประกาศตนเป็นกษัตริย์ และนางประกายแก้วเป็นราชินี บรรดาเหล่าเมียน้อยได้เป็นเจ้าจอมสนมกำนันบ้าง รวมทั้งบรรดาลูกน้องคนสนิทหมอลำหน่วยโฆษณา และบรรดาญาติต่างๆก็ได้เป็นขุนนางตำแหน่งดุจเดียวกันกับราชสำนักและก็มีข้าทาสบริวารกันพร้อมหน้า ผู้ใหญ่บ้านนะครับต่างก็ไม่นิ่งดูดายรีบไปแจ้งแก่ทางอำเภอจนนายอำเภอเลิศผู้กรัตได้รับแจ้งต่างเร่งรีบเรียกหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาประชุมหารือกันพร้อมทั้งประมวลข่าวสารที่ได้รับจากชาวบ้านทุกกระแสและที่ประชุมได้ข้อยุติร่วมกันว่านายอำเภอและคณะจะต้องลงไปตรวจสอบเหตุการณ์ณสถานที่จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือบางแห่งนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์นั้นรู้ถึงหูฝ่ายบ้านเมืองเมื่อคณะของนายศิลาไปขุดเมืองเก่าใกล้หมู่บ้านเพื่อค้นหาไหเงินไหทองส่วนอีกข้อมูลหนึ่งก็เล่าว่านายอำเภอมาหานายศิลาเพราะนายศิลาใช้ให้พรรคพวกไปเปิดหนองน้ำเพื่อจับปลามากินชาวบ้านกลัวว่าน้ำจะแห้งจึงไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงไปแจ้งนายอำเภอจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับนายอำเภอซึ่งก็คือเลิศผู้กรัตและพวกอีกแปดคนก็เดินทางมาที่คุ้มของนายศิลาในวันที่สามสิบพฤษภาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง นายอำเภอและพวกมีอาวุธปืนทุกคนจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มีปากเสียงกัน ฝ่ายนายอำเภอขอเชิญตัวนายศิลาไปสอบสวนที่อำเภอแต่นายศิลาไม่ยอมไปนายอำเภอจึงจะใส่กุญแจมือนายศิลาจึงร้องบอกพรรคพวกว่าเขาจะเอาตัวพ่อไปแล้วลูกจะอยู่กับใครจะไม่ช่วยพ่อหรือพรรคพวกของนายศิลาก็กรูกันเข้าไปเอากระบองที่มีตะปูแหลมปักตอกโดยรอบซึ่งทำเตรียมไว้แล้วตีพวกนายอำเภอนายอำเภอจึงเอาปืนยิงนายศิลาแต่ยิงพลาดไปถูกคนแก่อายุเก้าสิบห้าปีพวกของนายศิลาตายไป ฝ่ายนายอำเภอกับพวกจึงถูกรุมตีตายห้าคนพวกนายศิลาเอาศพไปกองไว้หน้าคุ้มแล้วโห่ร้องชัยโยถือว่าเป็นการปราบมารได้ วันรุ่งขึ้นนะครับพลตำรวจจัตวามุขศรีสมบูรณ์นำเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกยิงนายศิลาประมาณสี่สิบคนและชาวบ้านอีกสองหมู่บ้านก็มีปืนประมาณร้อยกระบอกเข้ามาล้อมจับแต่ปรากฏว่านายศิลากับพรรคพวกคนสนิทประมาณสิบคนหลบหนีไปก่อนแล้วส่วนฝ่ายของนายศิลาที่เหลืออยู่ไม่มีอาวุธตำรวจจึงยิงชาวบ้านในคุ้มของนายศิลาตายไปสิบสองคนมีผู้หญิงและเด็กร่วมอยู่ด้วยและจับได้สี่สิบสี่คนมีเรื่องเล่าว่าก่อนนี้นะครับนายศิลาแจกหมากกันอาวุธให้กับชาวบ้านในคุ้มของเขาและบอกว่าไม่ต้องกลัวปืนถ้าเจ้าหน้าที่ยิงปืนมากระสุนนั้นจะกลายเป็นดอกบัวโรยปลายลงมาบูชาพวกเขาหรือมิเช่นนั้นกระสุนก็จะวกกลับไปไปถูกคนที่ยิงแต่ความจริงก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่นะครับ จนที่สุดต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เจ้าหน้าที่ก็ตามจับตัวนายศิลาและนางประกายแก้วกับพรรคพวกที่หนีไปได้ขณะที่กำลังเดินทางผ่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่ประเทศลาว และเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีเดียวกันนายศิลาก็ถูกนำตัวมาจากอุบลถึงนครราชสีมาเพื่อให้ท่านพลตำรวจตรีประชาบุรณธนิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามที่รอสอบอยู่นานหลายวันแล้วก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าความผิดของนายศิลาที่ทำตนเป็นผู้วิเศษหรือผีบุญนี้มีโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตแม้จะรับสารภาพก็ไม่อาจได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษและสายของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนายศิลาก็มีผู้นำตัวไปที่กรุงเทพแบบขาดอิสรภาพที่กองปราบสามยอดนายศิลาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์อย่างหนักแน่นนายศิลานั้นยอมรับแค่ว่าที่เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นเพราะชาวบ้านที่โกรธแค้นทางอำเภอเรื่องที่ทำกินที่ทางอำเภอไม่ให้เลยรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่แม้ว่าตนจะห้ามปรามแล้วชาวบ้านก็ไม่เชื่อส่วนความนิยมชมชอบที่ชาวบ้านมีให้อย่างล้นหลามนั้นก็เนื่องจากว่าตนเป็นคนเรียนวิชาอาคมทางไสยศาสตร์มาเป็นอย่างดี จากนั้นก็มีเรื่องเล่าว่านายศิลา วงศ์สินได้มีโอกาสพบกับนายกรัฐมนตรีขณะนั้นก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งเป็นโอกาสที่คนธรรมดาสามัญยากนักที่จะได้พบจอมพลสฤษดิ์ก็ถามว่าเขาว่าหรือทำตัวเป็นผู้วิเศษนายศิลาก็ตอบว่าชาวบ้านพูดกันไปเองครับท่านลือกำแหงมากนะคิดแบ่งแยกดินแดนละสิจอมพลก็พูดผมไม่เคยคิดเลยครับนายศิลากล่าวขณะก้มลงกราบท่านผู้นำด้วยใบหน้าที่ซีดสลดจอมพลสฤษดิ์ก็บอกว่าถ้าลือเป็นผู้วิเศษจริงอมกระโถนหรือวิทยุให้อัวดูหน่อยได้ไหมถ้าลือทำได้อัวจะยอมเป็นลูกน้องลือนายศิลาก็ตอบว่าทำไม่ได้สุดท้ายจอมพลสฤษดิ์ก็ถามว่าลือมีอะไรจะพูดอีกไหมนายศิลาไม่ตอบคำถามนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เย็นนั้นนายศิลาก็ถูกส่งกลับมาจากกรุงเทพมาที่นครราชสีมา จนที่สุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ใช้มาตรา สิบเจ็ด ประหารชีวิตนายศิลา วงศ์สินเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ที่ป่าช้าจีนจังหวัดนครราชสีมาส่วนพรรคพวกนายศิลาหลายคนเช่นนายมีปัทมาและนายน้อยแก้วแรมเดือนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต นี่ก็เป็นเรื่องราวของนายศิลา วงศ์สินผีบุญที่ถูกปราบปรามโดยอำนาจรัฐคนสุดท้ายที่นับนับกันนับเป็นผีบุญยุคกึ่งพุทธกาลที่ได้รับกล่าวขานลงหนังสือพิมพ์ในขณะนั้นอย่างแพร่หลายก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ